อ่ะโอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เกม Cruise Royale นะอ่าวันนี้มันมีภาษาไทยมาแล้วนะแต่ก่อนมา ใหม่ๆมันยังไม่มีภาษาไทยอ่ะเว็บนี้เป็นต่ำหนึ่งบาทนะครับ
Welcome aboard the Cruise Royale.
bet สูงสุดอยู่ที่ สองพันครับใครอยากเล่นตามผมผมทิ้งลิงก์ไว้ตรงคอมเมนต์ให้แล้วนะครับผมไปครับ bet สามสิบ สามสิบหมุนเช่นเคยเทอร์โบไปเลยจ้าไม่รู้วันนี้แตกหรือเปล่านะทุนวันนี้ สองพัน นะแตกไม่แตกก็จะลงอุ้ยห่วงยางไม่ห่วงใยกูเลยเงินไปครับ scatter มาไหมมาไหมไม่หล่นเลยเกมนี้วายมันจะทะแยงลงมานะอืมต้องเข้ารายจ่ายนะถึงจะทะแยงลงมาไปโอ้สองตัวว่ะวายสองตัวโอ้ยไม่ออกไม่มีตัวต่อ scatter สองตัวอีกแล้วอุ้ย
Good luck.
กุดลากสิบไม่มีวายบึ๊บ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 
First class.
โอ้ยห่วงยางโบลิ่งล็อบสเตอร์แถวสามไม่มีล็อบสเตอร์แถวสามเลย
Exciting.
อ่ะเดี๋ยวหมุนอีกยี่สิบหมุนแล้วกันนะครับ
Let's go.
Let's go อุ้ย scatter อุ้ยมีสองตัวว่ะอืม
Good luck.
เจมาครับอ่ะขอเบิ้ลนะอีกสักสิบอีกสักยี่สิบหมุนแล้วกันนะครับ scatter เข้าไหมไม่เข้านะอ่ะยี่สิบหมุนแล้วกันนะครับไปผมกดสามสิบแล้วกันนะอุ้ยห่วงยาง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 โอ้ยเอาเต็มจอแบบบึ้มบั้มบึ้มบั้มทีทีดิ
First class.
Cheers.
อื้อหือ
Let's go.
อื้อหือโห lobster แม่งอัดแถวหน้า อุ้ย ตัวเดียว ออกไหม ออกไหมอ๋อไม่มีลุ้นเลย เอ้ย ไม่ครับ scatter ตัวเดียว
Exciting.
โอ้สามช่องไม่น่าออกหรอก เออ ไปอีกสองช่องไปตก โบ๊ะ โบ๊ะ ไม่ออก โบ๊ะ โบ๊ะ โอ้โห ยังต่อชีวิตกูอีกแล้ว อ่ะ ช่องสุดท้าย ไม่ออกหรอก เออ อ่ะ โอเค อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเผื่อมีลุ้นอีก อด อ่ะ โอเค เกมนี้ก็สามารถซื้อฟีเจอร์ได้นะครับคุณผู้ชม bet สามสิบอยู่ที่สองพันสองร้อยห้าสิบนะครับ bet สิบอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบนะ ช่วง gap มันจะมันจะต่างกันเยอะอยู่นะ อ่ะ bet สิบกับ bet สามสิบเนี่ย อ่ะ bet หนึ่งก็อยู่ที่เจ็ดสิบห้าบาท อ่ะ ไปแล้ว วันนี้เล่นพอบ่าวคอนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า